เรื่องหลอนของโรงเรียนเอกชน เรื่องแรกนั้นต้องย้อนกลับไปในช่วงที่เรานั้นเรียนอยู่ม.ต้น ถ้าจำไม่ผิดก็สักช่วงม.หนึ่งถึงม.สอง ซึ่งเรานั้นก็อยู่ที่โรงเรียนคริสต์แห่งหนึ่งแถวบางบัวทอง ซึ่งเรานั้นเป็นลูกของครูที่โรงเรียนแห่งนี้ เขาจะเรียกกันว่าครูรุทายาท เหล่าครูรุทายาทตัวแสบๆก็จะเป็นพวกที่ต้องอยู่โรงเรียนดึกเป็นประจำเวลาที่ทางโรงเรียนนั้นมีการประชุมครูสักสามทุ่มได้ ก็จะปล่อยให้เหล่าเด็กๆที่เป็นลูกครูนี้มาอยู่รวมกันในห้องพักครูของชั้นประถม ซึ่งใกล้กับชั้นล่างๆและก็ใกล้กับป้อมยามมากที่สุด และแน่นอนว่าการเล่นของเด็กในวัยนั้นก็คือไม่ซ่อนแอบก็ต้องไปลองของหรือว่าเดินสำรวจตึกกันมืดๆ จริงๆแล้วทางโรงเรียนช่วงที่สร้างใหม่ๆก็เคยมีอุบัติเหตุช่างตกลงมาตายเสียชีวิตทุกตึก ต้องย้ำเลยว่าทุกตึกจริงๆ และก็เคยมีคนเห็นอยู่บางครั้งในความที่เป็นลูกครูทำให้เรานั้นได้อยู่กันดึกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่เพราะความสนและก็อยากรู้อยากเห็นในสมัยนั้นก็ทำให้เรานั้นเออออไปกับเพื่อนๆและก็น้องๆ ในช่วงที่อยู่ที่ตึกเก่าพวกเรานั้นเล่นซ่อนหากัน ก็ได้เกิดเหตุการณ์ผีลักซ่อนอยู่สองครั้ง แบบว่าหายังไงก็หาไม่เจอ หาตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นหกหายันห้องน้ำแล้ว ก็ยังไม่เจอจนพวกเรานั้นต้องยกมือไหว้บอกว่าขอให้เจอจะได้กลับบ้านกันแล้วสักพักหนึ่งคนที่เราหาไม่เจอนั้นก็เดินกลับมาเอง พอถามไถ่ว่าไปแอบอยู่ตรงไหนเขาก็บอกว่าอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสามซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเรานั้นไปหาหมดทุกซอกทุกมุมแล้ว พอไปเล่นกันที่ตึกเก่าแล้วแน่นอนว่าเราจะต้องไปต่อกันที่ตึกมารีอาซึ่งก็เป็นตึกสองอยู่ใกล้กับตึกเก่าวันนั้นเป็นวันประชุมครูอีกเช่นเดิม รอบนี้เรารวมตัวกันที่ห้องพยาบาลคราวนี้ได้ไปลองของกันที่ห้องนาฏศิลป์ ห้องนาฏศิลป์ของโรงเรียนเรานั้นจะอยู่ที่ชั้นสี่ถ้าจำไม่ผิดนะ จะเป็นชั้นเดียวกับที่มีสนามบาส ทั้งหมดก็ได้ขึ้นลิฟต์กันไป ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสัก ห้าถึงหก คนเราก็ค่อยๆเอาไฟฉายนั้นส่องกันเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะมืด มีแต่แสงจันทร์ส่องลงมาพอให้เห็นทางแบบรางๆเท่านั้นเอง ห้องนาฏศิลป์นั้นเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้าง ประมาณห้องเรียนสามห้องต่อกัน และจะมีบานเลื่อนเอาไว้ เลื่อนกันตรงที่วางแท่นเศียรครูกับที่ฝึกซ้อม ตรงแท่นเศียรครูก็จะมีพวกเครื่องดนตรีไทยวางไว้อยู่หลายชิ้น ทุกคนก็เอาไฟนั้นส่องมองโน่นมองนี่กันในห้องนาฏศิลป์ แต่แล้วสักพักทุกคนก็เงียบเสียงลง หนึ่งในทีมนั้นพูดขึ้นมาว่าได้ยินเสียงคนเดินมาไหม ซึ่งพวกเราทุกคนนั้นก็พยักหน้าแต่พอสาดไฟฉายส่องไปรอบๆก็ไม่เจอใครเลย แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังเข้ามาเรื่อยๆ และแน่นอนว่าเริ่มใจคอกันไม่ดีแล้วไม่รู้ว่าผีหรือว่าคน แต่ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น ก็มีมากกว่าความกลัว ทุกคนก็ยังเอาไฟส่องเข้าไปอย่างด้านในของห้อง เราส่องไปเห็นเศียรครูหรือว่าเศียรฤาษีและก็เศียรพระพิราบ เราก็มองเฉยๆไม่เห็นว่ามีอะไรก็เลยได้เลื่อนไปส่องอย่างอื่น ก็เห็นบานเลื่อนที่กั้นระหว่างที่ฝึกซ้อมกับแท่นเศียรครูเคลื่อนไหวได้เอง มันค่อยๆขยับเหมือนกับใครนั้นมารูดมันปิด เหมือนกับมีใครบางคนนั้นมารูดให้มันเปิด สักพักอีกคนก็ได้ร้องว้ากขึ้นมา พร้อมกับวิ่งไปเลย เพียงเท่านั้นแหละ วงมันก็แตกทุกคนก็พากันวิ่ง ขามานั้นขึ้นลิฟต์มา แต่ตอนวิ่งกลับไปนี้คือวิ่งลงบันไดไปเลยไอ้เรามันก็ไม่ได้เห็นอะไรเท่าไหร่ในตอนนั้นก็แค่วิ่งตามลงมา เลยถามว่าเห็นอะไรผลก็คือเพื่อนบอกว่าเห็นผู้หญิงยืนรำอยู่ในห้อง ทั้งๆที่ตอนแรกเรามองก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่แถมห้องมันก็ล็อก เพื่อนมันตกใจมากก็เลยร้องออกมาแล้วก็วิ่งออกมาทำให้วงแตก เราก็คิดคำๆว่าเฮ้ยยังไงดีสงสัยมาเตือนๆว่าอย่าให้เราดื้อกันท่านไม่ได้มาทำร้ายเด็กๆ ต่อมาเป็นเรื่องที่เรานั้นเจอส่วนตัวที่โรงเรียนนี้ ตอนนั้นเราสักประมาณม สามได้แล้ว วันนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงบ่ายๆเราก็ได้ไปห้องน้ำเพราะว่าอยากจะไปถ่ายเบา ก็เลยได้เดินไปตามระเบียงจนมาถึงก็ต้องลงไปครึ่งชั้นเพราะว่าห้องน้ำนั้นจะมีทุกชั้น แล้วมันจะต้องผ่านห้องเก็บของของชั้นดาดฟ้าซึ่งปกติแล้วเราก็ชอบมาแอบนั่งอยู่แถวนี้แหละ ซึ่งเขาก็บอกกันว่าผีดุก็ตามแต่เรานั้นก็ไม่เคยเจอ อย่างมากก็เห็นแบบห่างๆตา วันนั้นจำได้ว่าสักช่วงบ่ายสองบ่ายสามได้ก่อนที่จะเลิกเรียน เราเดินผ่านตรงบันไดแล้วเหมือนกับมีอะไรดลใจให้มองไปทางห้องเก็บของของชั้นดาดฟ้า แสงแดดที่ตกกระทบสาดส่องให้ไปจนถึงสุดขั้นบันได จนถึงประตูห้องเก็บของทว่ามันมีเงาสีดำทะมึน ยืนอยู่ที่ตรงบันไดช่วงขั้นที่ห้า ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้กับเรามาก เราก็มองตามด้วยความงุนงง เราพิจารณาในสิ่งที่เราเห็นมันคือความดำซึ่งก็เป็นรูปร่างคล้ายกับผู้ชาย เห็นทรวดทรงทั้งหมดแต่ตาของเขานั้นแดงกล่ำแถมยังทำตาโตใส่เราด้วยไอ้เราก็มองเขาก็คิดว่าเขานั้นเป็นคน แล้วก็คิดว่าเอ๊ะแล้วเขาไม่มีเงาเหรอพอคิดได้สักพักดูจากทรงแล้วเขาคงไม่มาดีเท่าไหร่นักเราก็เลยเดินผ่านมันลงตรงบันไดเดินติดกำแพง ห่างไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยแต่ร่างนั้นก็ได้หันตัวมาพร้อมกับใช้มือสองมือจับราวบันไดแล้วก็ยืนมองตามเรามา เราก็เลยต้องทำเป็นมองไม่เห็น แต่ก็เห็นหางตาตอนที่เดินผ่านเขานั่นแหละว่าเขานั้นมองเราจนเหลียวหลัง พอเราเข้าห้องน้ำได้นี่คือหายปวดไปแล้ว กำลังคิดว่าปลดทุกข์ดีไหมหรือยังไงสุดท้ายตัดสินใจไม่ปลดทุกข์เปิดประตูห้องน้ำออกมาแล้วก็เดินจ้ำออกมา ผ่านยังจุดเดิม ก็ยังเห็นเขาอย่างชะโงกหน้าอยู่ที่เดิมจะเดินอ้อมไปอีกชั้นก็ขี้เกียจ พอถึงห้องเรียนก็มาเล่าให้กับเพื่อนฟัง พอดีว่ามีคนรู้เรื่องเขาแล้วก็เล่าว่าจริงๆแล้วตึกนี้นั้นมีช่างตายตอนสร้างตึกเห็นว่าตกจากนั่งร้าน แต่เนื่องด้วยความเป็นโรงเรียนคริสต์จึงไม่ได้มีพิธีทำบุญหรือว่าเชิญดวงวิญญาณแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนเห็นร่างเดียวกับที่เราเห็น ที่จะโงกตัวออกไปตรงราวระเบียงชนิดที่ว่าเห็นถึงครึ่งตัว จนเกิดความแตกตื่นระยะหนึ่งจนในที่สุด ทางโรงเรียนก็ได้สร้างหลังโคมครอบตั้งแต่ชั้นที่สี่ไว้ ทำให้คนด้านล่างนั้นมองตึกไม่เห็นชั้นบน